Мама быка, а вот и танки.
คลิปวิดีโอจำนวนหนึ่งที่เผยแพร่บนโลกออนไลน์บ่งชี้ว่า รัสเซียยึดเชอร์โนบิลได้แล้ว รถถังของกองกำลังที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด เคลื่อนพลเข้ามาอย่างพื้นที่ปนเปื้อนกัมมันตรังสีมากที่สุดในโลก เชอร์โนบิลคือชื่อของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครน ไม่ไกลจากชายแดนเบลารุส และยังเป็นชื่อเรียกของอุบัติเหตุครั้งเลวร้ายในประวัติศาสตร์ ย้อนไปเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 ในช่วงเวลาที่ยูเครนยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต โรงไฟฟ้าที่เป็นความหวังด้านพลังงานกลับกลายเป็นหายนะ เมื่อแท่งเชื้อเพลิงที่เตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 เกิด หลอมละลายและระเบิดขึ้น
Откровенно говоря, конечно,
ชิ้นส่วนในเครื่องปฏิกรณ์กระจายไป
фантазии были самые разные, но ничего близкого
ทั่วอาคาร เศษแกรง กาไฟติด
к тому, что потом, когда мы прибыли на место, уже
ประกายไฟ เพลิงลุกไหม้อาคารโรงไฟฟ้าอยู่ถึง
придумали.
10 วัน ฝุ่นกัมมันตรังสีพวยพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ กระแสลมพัดพาเถ้ากัมมันตรังสี กินอาณาเขตแถบตะวันตกของรัสเซีย ยูเครน เบลารุส ไปจนถึงยุโรปตะวันตกและยุโรปเหนือ จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดอยู่ที่ 31 คน แต่จำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากรังสีมีมากถึงเกือบหมื่นคน และพิษของรังสียังคงตกค้างมาจนถึงคนรุ่นหลัง ทำให้ผู้คนในบริเวณนี้ป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์สูงเป็นพิเศษ มหันตภัยที่เกิดขึ้นกับเชอร์โนบิลถือเป็นมหันตภัยการรั่วไหลของกัมมันตรังสีระดับ 7 ซึ่งถือเป็นระดับที่ร้ายแรงที่สุด อีกความเสียหายในระดับเดียวกัน คือมหันตภัยที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะ ซึ่งทุกวันนี้รังสีที่ปนเปื้อนยังคงเป็นปัญหาเช่นกัน ผ่านพ้นมา 36 ปีแล้ว
ก่อสร้าง
เชอร์โนบิลยังคงรกร้าง มีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัยแวะเวียนไปเยี่ยมเยียน แต่ที่นี่ยังไม่ปลอดภัยพอให้อยู่อาศัย อาณาเขตกว้าง 2,600 ตารางกิโลเมตรยังคงปนเปื้อนไปด้วยรังสี
จุดตรงนี้ก็คือ 30 กิโลเมตรห่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลนะคะ ซึ่งต่อจากนี้ถึงด้านในจะเรียกว่า exclusive zone หรือว่าเขตอันตราย ก็จะมีด่านตรวจนะคะ มีcheckpoint มีทหารเพื่อที่จะดูนะคะว่าคุณมีใบอนุญาตที่จะสามารถเข้าไปด้านในได้หรือเปล่า
Yeah.
You think it's dangerous there? Are you afraid?
No.
Why?
Why not dangerous or?
Yeah, why not dangerous or why not you afraid it?
Well, it's been so many years, and then some people still living there, and then we all die at some point.
Вот едут, едут, уже столько машин, блядь.
รายงานระบุว่าตอนนี้กองทัพรัสเซียยึดพื้นที่ทางเข้าของเชอร์โนบิลเท่านั้น พวกเขายังไม่ได้เข้าไปข้างใน ส่วนเจ้าหน้าที่ชาวยูเครนจำนวนหนึ่งที่ประจำการบริเวณนั้นถูกจับเป็น ตัวประกัน
Мама быка, а вот и танки.
ประชาคมโลกหวั่นใจต่อแผนการขั้นต่อไปของรัสเซีย เพราะไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยตำแหน่งที่ไม่ไกลจากชายแดน เชอร์โนบิลอยู่ในการคาดการณ์ตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะถูกรัสเซียบุกจากทางตอนเหนือ โดยเข้ามาทางเบลารุส เนื่องจากระยะห่างระหว่างชายแดนเบลารุสและเชอร์โนบิลมีระยะเพียง 16 กิโลเมตรเท่านั้น เหตุผลของการบุกยึดเชอร์โนบิลที่แท้จริง คงมีเพียงแต่กองทัพรัสเซียเท่านั้นที่ทราบ แต่สำหรับทางการทหาร เชอร์โนบิลคือทางผ่านไปสู่กรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนที่ห่างออกไปเพียง 130 กิโลเมตรเท่านั้น กองทัพรัสเซียสามารถข้ามแม่น้ำดีเปอร์ในเบลารุส เพื่อลงใต้มายังเชอร์โนบิล มุ่งสู่กรุงเคียฟ วิธีนี้ช่วยให้รัสเซียไม่ต้องข้ามแม่น้ำดนีเปอร์ในยูเครนที่กว้างและอันตรายกว่า ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่า รัสเซียไม่ได้ต้องการอะไรจากเชอร์โนบิล เว้นแต่เป็นทางผ่านไปสู่การบุกล้อมเมืองหลวง แต่กระนั้นประชาคมโลกก็อดกังวลไม่ได้ เพราะรู้ดีว่ามีอะไรอยู่ในเชอร์โนบิล โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลตั้งอยู่กลางป่าสนใกล้กับเมืองปรีเปียต พื้นที่บริเวณนี้มีค่าปนเปื้อนของรังสีไม่เท่ากัน ภาพถ่ายของเชอร์โนบิลที่ถูกเผยแพร่และเป็นภาพจำ มักเป็นภาพของกลุ่มอาคารถูกทิ้งร้างว่างเปล่า และข้าวของผุพังเต็มไปด้วยสนิม ภาพเหล่านี้มาจากเมืองปรีเปียต ชุมชนใกล้เชอร์โนบิลที่ถูกสั่งให้อพยพทันทีเมื่อ 36 ปีก่อน และปัจจุบันกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ความน่าหวาดหวั่นที่แท้จริงตั้งอยู่ณใจกลางโรงไฟฟ้า ตรงจุด Ground Zero ที่เคยเกิดระเบิดขึ้น ปัจจุบันนี้มีเหล็กกล้าเสริมด้วยคอนกรีตหนาขนาดมหึมาครอบอยู่ โครงสร้างพิเศษนี้ออกแบบให้มีรูปทรงโค้ง กว้าง 256 เมตร ยาว 152 เมตร หรือยาวกว่าสนามฟุตบอล และสูงพอที่จะครอบเทพีเสรีภาพได้จนหมด ที่ต้องสูงขนาดนั้นก็เพราะต้องปกปิดเตาปฏิกรณ์ที่ระเบิดทั้งหมด อันที่จริงจุดนี้เคยมีคอนกรีตเก่าสมัยที่โซเวียตสร้างขึ้นเพื่อป้องกันรังสีครอบอยู่ แต่ผุพังในเวลาต่อมา รัฐบาลยูเครนจึงตัดสินใจครอบพื้นที่อันตรายนี้ใหม่ทั้งหมดเมื่อปี 2017 โครงการนี้มีมูลค่า 1,500 ล้านยูโร หรือราว 55,000 ล้านบาท ได้รับเงินสนับสนุนจากหลายชาติในกลุ่ม G7 เพื่อป้องกันไม่ให้รังสีรั่วไหลออกมาสู่สิ่งแวดล้อม คาดกันว่าโครงสร้างจะตั้งตระหง่านไปอีก100 ปี ด้วยความหวังว่าในอนาคต ปริมาณรังสีจะลดลง หรือมนุษยชาติอาจหาวิธีกำจัดที่มีประสิทธิภาพได้แล้ว และถ้าหากหาวิธีไม่ได้ ก็ต้องรอถึงหมื่นปี กว่ารังสีจะสลายตัวไปตามธรรมชาติ โดมยักษ์ไม่ต่างจากกล่องแพนโดรา เชอร์โนบิลยังคงเป็นฝันร้ายของยุโรป และมาวันนี้ พื้นที่อันตรายยังถูกใช้เป็นตัวประกันเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองให้รัสเซีย นักวิทยาศาสตร์ชี้ว่า แม้พื้นที่ดังกล่าวจะไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ แต่หากโดมยักษ์ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะจากความตั้งใจหรืออุบัติเหตุก็ตาม รังสีปริมาณมหาศาลจะรั่วไหลออกมา เพราะโครงสร้างนี้ได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อพายุทอร์นาโดและภัยธรรมชาติอื่นๆ ไม่ใช่ทนทานต่อจรวด หรือการโจมตีจากความขัดแย้งของมนุษย์ นาทีนี้พื้นที่ปนเปื้อนที่อันตรายที่สุดในโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยง และผู้คนคาดหวังว่า รัสเซียจะใช้เชอร์โนบิลเป็นเพียงแค่ทางผ่าน เพราะหากไม่เป็นเช่นนั้น โลกอาจได้เห็นภาพของมหันตภัยการรั่วไหลของกัมมันตรังสีเกิดขึ้นอีกครั้งในปีนี้
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ